สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วเด็กๆตระกูลทองเหมือนเดิมค่ะ พี่แกล้งน้องเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้มีพี่ๆมาเล่นด้วยค่ะ มีใครมีพี่นิวพี่นิวสวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่คิมละลูกพี่คิมสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
พี่นิวกับพี่คิมหันนะคะมาเล่นกับน้องๆหลานค่ะ ไหนไหนอูพา น้องเล่นเหรอลูก ไหนไหนชาตูนชาตูนก็อยากเล่นกับพี่คิมเหรอลูกไหนดูซิดูซิ ดูซิพี่คิมจะพาเล่นอะไร
การ์ตูนขนนิ่มมาก
พี่นิวบอกว่าสตูลขนนิ่มมากอ่ะพี่นิวอุ้มสตูลแทน FC หน่อยลูก อุ้มสตูลแทน FC หน่อย FC อยากอุ้มสตูลเดี๋ยวให้พี่นิวอุ้มแทนนะคะ ตัวจริง
ขนนิ่มมาก
สตูลเป็นยังไงพี่นิว
ขนนิ่มมาก
ขนนิ่มมากเลยสตูลน้อยของเราไม่กลัวใครนะคะ ใครจะอุ้มก็อุ้มได้ พี่นิวบอกแม่กิ่งว่า น่าจะเปิดคาเฟ่แมว <laughs> เหมือนอย่างที่ FC หลายท่านบอกแม่กิ่งค่ะ แต่เราไม่มีทุนเราให้มีทุนก่อนนะเดี๋ยวมีทุนแล้วเราเปิดคาเฟ่แมวกันเพราะว่าเด็กๆตระกูลทองเนี่ยจะรับแขกดีมากค่ะ จะไม่ค่อยกลัวใคร โดยเฉพาะถ้ามีคนพาเล่น
โอ้
อันนี้สตางค์จะมีกลัวอยู่ โน่นมีแต่สตูลนั่นแหละไม่มีกลัวเลย เด็กๆเพิ่งกลับจากโรงเรียนก็เลยแวะมาหาแม่กิ่งค่ะ มิวน้อยล่ะลูกฮะ กุมารน้อยล่ะเสือน้อยทั้งหลายเนี่ย เสือน้อยทั้งหลายเล่นรายการ
โอ้
อันนั้นจะเป็นพี่ทองพูนพี่ทองพูนกับสายฟ้ากับสตูลค่ะ สายฟ้าเจอของเล่นไม่สนใจน้องเลยฮะ พี่คิมพาเล่นแล้วสายฟ้าไม่สนใจน้องเลยเหรอลูก
ในนี้มีหนึ่งตัว
กุมารน้อยสี่ตัว
เจ๊
กุมารน้อยสี่ตัว
โอ้ยขา
<laughs> คนนั้นน่าจะชอบกัด ทองมั่นค่ะทองมั่นชอบกัด
กัดตัวเอง
กัดขาพี่คิมเหรอลูกฮะ เขาจะชอบงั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 บแต่เขางับเล่นเล่นเฉยๆลูก
ไม่ตัวนี้น่ารัก
เขางับเล่นเฉยๆ คือสตูลกับสตังของเรานะคะ
ตัวนี้ขี้อ้อนมาก
อยากเล่นก็อยากเล่นกลัวก็กลัวสตัง
โอ้
แต่สตูลไม่กลัวนะคะ พี่คิมพาน้องเล่นเร็ว
ตัวนี้เหมือนเตรียมวิ่ง จู่โจมจู่โจมไอ้ เล่นของเล่น
ทางนี้ก็อยากจะเล่น
มีอีกนี่ไง เอา โอ้มันติด
ส่วนกลุ่มนี้นั่งมอง ระวังมันกระดกคว่ำลงมานะลูกฮะทองหยด ทองหยดของแม่นอนแบบนี้เดี๋ยวมันคว่ำหน้าลงมานะ เอาขยับเข้าไปหน่อยลูกเอาขยับเข้าไป กลุ่มนี้นั่งมองค่ะ นั่งมองกัน
ออกกำลังกายออกกำลังกาย
อันเนี้ยเขาชอบ
ออกกำลังกาย
อันเนี้ยเขาชอบเลยแหละ กระโดดลูกกระโดดดูซิใครจะกระโดดสูงกว่ากันเร็วๆ <laughs> สตูนคอเป็นตันเลยค่ะ <laughs> แม่กิ่งให้ดูคอสตูนนะคะ ขนพองเลย
จ๋า เฮ้ยยืนสองขา ชอบชอบให้มันได้มาเล่นเอง
เขาเล่นเองของเขา เขากัดมัน ฟัดเอง เด็กๆไม่รู้จะเล่นอันไหนใช่ไหมลูก ไหนหนูจะไปอยู่กับใครดูซิวงใครจะวงใหญ่กว่ากันระหว่างพี่คิมกับพี่นิว ฮะ
แต่พวกนี้การันตีอาหารได้เลยนะเพราะว่าขนสวยทุกตัว
สวย
ตัวไหนคู่อ่ะ
อาสตูนเอาไง ฮะจะนอกใจพี่นิวเหรอลูก จะไปเล่นกับพี่คิมเหรอ
อันนี้ก็มี
ฮะ
อุ้ย
หวงเขาจะเป็นอย่างนั้นแหละถ้าเกิดว่าเขาอยากเล่นอยากได้เขาจะหวงหวงแล้วก็จะคำราม
ตัวเล็กขู่ตัวใหญ่
ไม่ให้ใครเล่น วันนี้เด็กๆดูคึกคักนะคะเพราะว่ามีคนพาเล่นค่ะ พี่คิวกับพี่ดิวกับพี่คิมมาเล่นด้วย เด็กๆก็จะนานๆมาหาแม่กิ่งทีค่ะ มาทีไรก็จะเนี้ยก็จะแบบนี้ค่ะพาเด็กๆน้อยเล่นกัน มีกุมารน้อยนี่แหละที่ยังไม่เคยเห็นนะลูกนะ
พี่นิว iPad นะ แมวเล่น iPad ก็ โอ้เอาเนาะ
นี่เราก็มีเพลงเหมือนกัน ไม่มีใครสนใจเพลงเลย
ไม่ใช่
<laughs>
นี่
เอาแมวเล่นเป็น
ตัวนี้กำลังสนใจ
ไม่เล่นเป็นอะไรหรอ
แต่ว่าสีสวยอ่ะ
เป็ดน่าเล่นนะ
นี่ไงเขาชอบอันนี้ ดูเกาะนั้นแน่น่ะ พิมพ์ดู ตัวนั้นนั่นน่ะ ไม่ยอมปล่อยอ่ะ
ห่วงไว้ไงเขาห่วงไว้ไง ห่วงหรือว่าเล็บติด
พิมพ์เอาออกให้หน่อย
เอาออกไม่เป็น
ก็แค่เอาออกอ่ะ
ใช่เล็บติด
เล็บน้องติดลูก
น้องน่าจะห่วง ขอน้ำหน่อย
เป็ดน้อยเต้นนี้ แมวน้อยจะไม่เต้นนะคะแต่พี่นิวจะเต้นแทนค่ะ
แมวไม่เต้นพี่หนูเต้น
แมวไม่เต้นพี่นิวเต้นแทนเนาะ
นี่ โอ้ กระโดดสูงมาก
กระโดดสูงเขาอะ ยกริบบิ้นหน่อยลูกยกริบบิ้นหน่อย กระโดดสูงทองพูนอ่ะ
มีตั้งท่าแล้วตั้งท่าแล้ว
คิม สตูนอยากเล่นน่ะลูก อาซาเอลี่เป็นให้สตูนเล่นหน่อย
เริ่มสนใจเพลงอ๋อสนใจริบบิ้น อู้ อุ้ยน่ารักมาก อุ้ย
เด็กๆมีความสุขกันนะคะ ทั้งคนทั้งแมว หรือสตูนน้อยของเรา บอกพี่คิมจับสตูนแล้วจะติดใจ
โอ้โห
โอ้ ทองพูนกระโดดสูงลูกระวังกระโดดเหยียบน้องนะ
มองนี้เลย
ฮะ
โอ้ เคเค เอาดูตัวนี้ดูตัวนี้ โย โย อ๋ออ๋อ เพลงอะไรนี่ แต่ไม่แนว